สวัสดีครับทริปนี้มาเล่นน้ำที่หาดอะไรนะมโนรมเหรอ หาดมโนรมจังหวัดมุกดาหารนะครับ เอ นี่ครับ นี่ นี่ฮะ วันมาวันอาทิตย์วันหยุดนะครับคนก็จะเยอะหน่อยนะฮะ นี่ นี่แหละครับ น้ำเย็นสบายนะครับอากาศกำลังดีเลยนะฮะวันอาทิตย์นะฮะวันนี้ เป็นวันหยุดนะครับคนก็จะคึกคักหน่อยนะฮะ นี่ครับมี บานาน่าโบ๊ทมีเครื่องเล่นนะฮะ นี่ครับ บรรยากาศดีแห้ง นี่น้ำไม่ลึกนะครับเด็กๆเล่นได้นะครับ นี่ครับ เด็กๆเล่นได้เลยเย็นสบายเลยครับหน้าร้อนนะครับ นี่ โอ้ บรรยากาศครับ มีเรือให้เช่าด้วยนะครับมีห่วงยางให้เช่านะครับเรือ เรือแบบนี้ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะฮะ ห่วงยางก็ห้าสิบบาทนะครับมีห่วงยางเด็กๆด้วยนะฮะอันนี้ฮะ โอ้รอเรือพายไป น้ำไม่ลึกนะครับเล่นได้ฮะเด็กๆเล่นได้สบายๆเลยฮะ โอเคครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กระท่อมนะเขาเรียกกระท่อมนะ กระท่อมอยู่ในน้ำเลยนะครับ แนะนำใครมาก็ให้แนะนำใส่ เกงขาสั้นมานะฮะ สะดวกสบายกว่า นี่ฮะเราจะเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นกระท่อมกระท่อมแต่ละร้านแต่ละร้านนะ นี้น้ำเย็นสบายอะอากาศลมเอื่อยๆ นี่ เด็กเล็กแล เคน เคน <laughs> เล่นไปแล้วหนึ่งรอบหนาวฮะขึ้นมา บรรยากาศโดยรวมครับก็สามารถเอาลำโพงเอาอะไรมา เปิดฟังนะแล้วมีเครื่องดื่มนะฮะให้ขายบริการอยู่ นี่ห่วงยางนะ อันละห้าสิบบาทค่าเช่าเนี่ย